สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur ค่ะ เรามาเจอกันนะคะในเรื่องของการทำนายดวง สิบสอง ราศีนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เป็นของคนราศีธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ ตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งขอย้ำก่อนว่าของเราจะเป็นการทำนายดวงผ่านไพ่ทาโร่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาว เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ลัคนาอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจ ดูแค่ช่วงระหว่างวันที่เกิดของคุณนะคะ ถ้าเช่นตรวจเช็คแล้วว่าเราเกิดในช่วงระหว่างวันที่เท่านั้นเท่านี้ แล้วมันตกในราศีธนู ก็รับชมได้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตเนาะเป็นตัวแทนให้กับคนราศีธนูลัคนาธนู ในการหยิบไพ่ทั้งหมด สิบ ใบนะคะมาเริ่มต้นกันได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะเออชาวธนูค่ะใบแรกของคุณ Page of Swords ขึ้นมานะคะ ซึ่งไพ่สำรับนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าไพ่เยอะมากนานๆทีจะหยิบขึ้นมาใช้ มีความแม่นมากนะคะสำหรับนี้อืมต่อมา Seven of Swords ค่ะ เจ็ดดาบ ไพ่ The Moon ค่ะ เคว้งคว้างนะคะ ช่วงนี้สับสน Two of Swords นะคะ Eight of Cups นะคะ Eight of Wands นะคะ Queen of Cups Queen อ้อ Knight of Cups มาเด่นในเรื่องของความรักมากๆ Six of Pentacles แล้วก็ Outcome ของคุณ ราศีธนูเป็น Three of Cups นะคะสามถ้วยดีงามมากจ้า โอ้ รู้สึกว่าก่อนจะได้พบกับความสุขนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ หน้าไพ่มันอาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่าไพ่มันเล็กแล้วก็เป็นลายเส้นที่ค่อนข้างเป็นศิลปะนะคะที่ผ่านมาคนราศีธนู คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่มีความแน่นอน ไม่มีความชัดเจนอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงาน การเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นช่วงของสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับตัวคุณ และมีการตัดสินใจเพื่อที่จะยุติในบางเรื่องที่มันคาราคาซัง หรือมันมีความย้อนแย้งอยู่ตลอดเวลานะคะ เข้าสู่มิติใหม่ของชีวิตนะคะ ไพ่ Eight of Cups หมายถึงการเริ่มต้น หมายถึงการทำอะไรที่มันไม่มีเงื่อนไข นั่นหมายถึงว่าชาวราศีธนูคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้ง มันมีความย้อนแย้งไม่เปิดเผย ทำให้คุณนะคะเป็นพลังงานด้านลบเกิดขึ้น ขาดความเป็นตัวของตัวเองพอสมควรนะคะ แล้วให้ดูหน้าไพ่ คนคนนี้ใส่ชุดสีดำ ถือดาบไขว้กันอยู่ ชุดดำนั่นหมายถึงคนอมทุกข์ หมายถึงคนที่มีอะไรอยู่ในใจอัดอั้นในใจสุดๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วมันเป็นการตัดสินใจนะ ด้วยการพยายามพินิจพิจารณา นะ เป็นไพ่ Eight of Cups หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยในที่นี้หมายถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าคุณตระหนักรู้แล้วว่าคุณสมควรที่จะรักตัวเองนะคะ หรือว่าสมควรที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ อะไรดีๆ มากขึ้นกว่านี้ เพราะฉะนั้นยุติกับเรื่องราวอันใดอันหนึ่งอะนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ การเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของคุณเต็มไปด้วยความทุรักทุเลเหมือนกัน มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คุณคิดเลย เหมือนคุณกำลังต้องแข่งกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไพ่ Page of Swords ขึ้นมา แข่งกับอารมณ์แห่งความเหงา แห่งความว้าเหว ความว้าวุ่นใจของตัวเองนะคะ ไพ่ Page of Swords อีกละ เจ็ดดาบ คือความไม่ชัดเจน และหลายคนนะคะอ้อรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นสิ่งที่มันมันหดหู่หรือว่าอ้างว้างพอสมควร เพราะนั้นของคนราศีธนูคุณก็เลยเป็นการเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นนะคะ คืนความสุขให้กับตัวเองเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ และจะต้องแข่งกับความรู้สึกของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัญหาของคุณเป็นอะไรนะคะ ปัญหาของคนราศีธนูลัคนาธนูก็อย่างที่บอกแหละ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่อ่าที่มันกำกวมนะคะ มันไม่ชัดเจนอันเนี้ยมันไม่โอเคสำหรับคุณ เพราะนั้นคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามเสียงหัวใจตามเสียงเรียกร้องตามความรู้สึกของคุณ แล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ ใน part นี้ถ้าเป็นในเรื่องของการงานของคนราศีธนูลัคนาธนู ในเรื่องงานเหมือนเปลี่ยนงานบ่อยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการทำงานมากๆนะ เหมือนคนหนีที่เหมือนคนที่หนีเสือปะจระเข้หรือว่าคนที่ทำงานมาเข้าไปทำงานแล้ว คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะ แต่อาการลังเล อาการไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันใช่ไหม ทำไมมันไม่ตรงกับที่คุณคิดเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาแม้เป็นเป็นเป็นพลังงานแห่งความสุขมากๆ แต่ความเป็น Two of Swords คือมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้ง การการสื่อสารที่ขัดข้อง หรือมีอะไรที่มันลับลมคมในไม่ได้รับความยุติธรรม มีคนใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาริษยา หรือว่าพยายามจะก๊อปปี้ลอกเลียนแบบผลงานของคนราศีธนูลัคนาธนูอยู่ก็ได้ และในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆ จริงๆ คุณเป็นคนทุ่มเทใส่ใจมากๆ ละเอียดอ่อน เพราะความเป็นไพ่ถ้วยคือพิถีพิถันนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณค่อนข้างคิดเยอะนะคะ ให้ความสำคัญกับเนื้องานมากๆ แต่ความเป็นสองดาบคือการสื่อสารการติดต่อเจรจาค้าขายกับลูกค้า มันติดอุปสรรคไปหมดเลย นะคะ ติดมากทำให้คุณจะต้องวิ่งเต้นอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงคุณถึงจะประสบความสำเร็จ และไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ Page of Swords กว่าจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งชาวราศีธนูใช้ความพยายามสูงมากๆ จนบางครั้งนะคะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว หรือว่ากลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจ บางครั้งก็มั่นใจในตัวเอง แต่บางครั้งก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ มันก็สะดุดติดขัดไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม แต่พอเข้าสู่ประมาณสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไป หลายๆอย่างมันเริ่มจะคลี่คลายแล้วนะคะ ไปในทางที่ควรจะเป็น และเจ็ดดาบขึ้นมา หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะโดนจับตามองในที่ทำงานค่อนข้างมาก มีคู่แข่งในเรื่องงาน มีการประเมินอะไรผลงานของคุณอยู่เงียบๆ หรือว่าตัวคุณรู้สึกแบบถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณจะต้องทำให้ดีกว่านี้ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ย เป็น เป็นลักษณะของการวางแผนก็ได้ แอบวางแผน แอบซุ่ม แอบคิดนะคะ ในเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีการแอบทำอะไรที่มันใต้โต๊ะนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้ยอดขายต่างๆมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในเดือนมีนาคมนี้ของคนราศีธนูการงานเนี่ย มันไม่ได้ยากที่คุณค่ะ มันยากที่คู่กรณีคนที่คุณจะต้องไปดีลด้วย เขามีปัญหาส่วนตัวของเขาสะดุดติดขัดไปหมดเลย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกกังวลลุ้นมากๆเลยนะคะ ว่าผลของการดีลประสานงานกับลูกค้าหรือว่าภายในองค์กรต่างๆ จะเป็นผลดีหรือเปล่า หรือบางคนไปสัมภาษณ์ไปสมัครงานก็ลุ้นเหมือนกันค่ะว่าการสมัครงานสัมภาษณ์งานครั้งนี้จะผ่านไหม มีความลุ้นพอสมควรนะคะ อยากได้รับโอกาส แต่อยากจะย้ำให้ว่ามีนาคมนี้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นะคะ ต้นร้ายปลายดี เป็นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะความเป็นไพ่แปดไม้เท้า สิ่งที่คุณกังวลทั้งหมดนะคะ มันจะหายไปอย่างทะลุทะลวงเลย The Moon คืออารมณ์ที่มันหดหู่ อ้างว้างว้าเหว่ขึ้นขึ้นลงลง หรือว่าคุณทำตัวไม่ถูกว่าคุณจะต้องทำตัวยังไงกันแน่ ท่ามกลางบรรยากาศการทำงานแบบนี้นะคะ Eight of Wands นะ ไพ่แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าหมายถึงการขยับขยาย การพุ่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของการสื่อสารก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นไพ่แปดไม้เท้า สื่อให้เห็นเป็นอย่างดีว่าของคนราศีธนูลัคนาธนู มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีทางการงานอะไรที่สะดุดติดขัด หรือว่าคุณลุ้นอยู่ตลอดเวลา เหมือนจะมีไฟเขียวเกิดขึ้นแล้วนะคะอ่ายินดีกับคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่า ดิวในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ก็สำเร็จรุ่ร่วงค่ะนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากได้รับนะคะ ในเรื่องของโอกาส อยากได้รับคำตอบให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปัญหาของคนราศีธนูลัคนาธนูคือเป็นคนที่รักในงานที่ทำมากๆ ใส่ใจในรายละเอียดพิถีพิถัน บางครั้งมันจะทำให้คุณนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจ ทำเพราะทำตัวไม่ถูกว่าคุณจะเข้าหายังไง นะคะ วิธีการการแก้ไขคือด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ เข้าหาลูกค้าแบบนี้หรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าเวลาคุณไปสมัครงาน ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณจะเป็นจุดนำพาที่ได้รับผลของความสำเร็จต่างๆ การเจรจาต่างๆ ก็ง่ายราบรื่นขึ้น หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็จะเอ็นดูก็จะรักมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าทำตัวแข็งนะคะ โอ้อวด อันนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะของ ทำให้เราอยู่ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าถูกจับตามองตลอดเวลา จงทำตัวให้เล็กเอาไว้ ทำตัวให้มากนะคะ แล้วก็เน้นการทำงานให้เยอะนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นไพ่ Three of Cups นะคะ สามถ้วย มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ บรรยากาศแห่งความสุขนะคะ การได้รับความชมเชย ก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการงานของคนราศีธนูลัคนาธนู นี้หลายๆท่านคุณไม่ได้ทำงานประจำนะคะ คุณอาจจะเป็นฟรีแลนซ์อิสระอะไรต่างๆ แม่ค้าพ่อค้านะคะ ในโหมดนี้หรือว่าใครที่ว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวจะได้รับข่าวดีแล้ว ทีแรกคุณอาจจะวิ่งเต้นกับงานอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ ประปรายมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ทีนี้ไพ่ไพ่ขึ้นมาย้ำให้ ไพ่หนึ่งถ้วย มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เป็น เป็นงานที่เข้ามาค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆ เป็นลักษณะงานของการเป็นคนกลาง เช่น นายหน้าอสังหา นายหน้าเอเจนซี่ต่างๆก็ได้ เป็นคนกลางนะคะ เหมือนคนที่จับเสือมือเปล่า การงานจะมาทางแบบนี้ หรือหลายๆท่านมีงานของตัวเองอยู่ละ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว อยากจะมีงานเสริมงานนอกเวลาคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ มีเกณฑ์ได้ทำแน่นอนนะคะ ของคนราศีธนูมุ่งเน้นไปในเรื่องของเกี่ยวกับของเหลว เช่นอาหาร เครื่องดื่มนะคะ หรือว่าเป็น เป็นลักษณะของเครื่องสำอางนะคะ ของสวยงามก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในแง่ของด้านศิลปะความงามการออกแบบอะไรพวกนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ Ace of Cups เนี่ยตีความหมายได้ค่อนข้างกว้างพอสมควรในเรื่องของอาชีพต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาชีพของการงานของคนราศีธนูมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ส่วนใครอิสระเพิ่มเติมให้ความมีชื่อเสียงการได้รับโอกาสใหญ่ๆเข้ามานะคะ ค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควร ที่แรกก็ฝืดเหมือนกัน ทำให้คุณกังวลว่าการงานของคุณจะไปยังไง มันไม่มีความแน่นอนหรือมองไม่เห็นอนาคตเลย แต่สุดท้ายแล้วจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ จะมีคนรักในความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าความเป็นคนเก่งของคุณนะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่โชคเข้าข้างด้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมาคือมีโอกาสได้ร่วมงานกับเจ้าใหญ่ๆ มีงานพิเศษเข้ามา เป็นเรียกว่าเป็นความสุขของคุณละกันนะคะ สมหวังในเรื่องของการงานมากๆในเดือนมีนาคมนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดวงในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของ การเงินบ้างนะคะ การเงินนี่เก็บไม่อยู่เลยค่ะ ออกอย่างเดียวเลยนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ อุดรอยรั่วไม่อยู่เลยนะคะ ไพ่สองดาบแบบนี้มีอะไรที่จะต้องจ่ายนะคะ มากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้ว หรือหลายๆคนพยายามหาแล้ว แต่มันติดติดขัดขัดแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เก็บงำ ความรู้สึกไม่สบายใจเอาไว้คนเดียวด้วยนะคะ ด้วยความรักของคุณ ด้วยความปรารถนาดีของคุณ คุณมักจะเป็นผู้ให้ จับจ่ายใช้สอยนะคะ จ่ายเพื่อความสุขของคนในครอบครัวอะไรต่างๆ เงินมันไหลออกอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ถามว่าคุณโอเคไหมนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นนักต่อสู้ค่ะ ของคนราศีธนู คุณเป็นคนที่ตั้งใจมากๆ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ อ้อมองว่าคุณ คุณมีความพร้อมของตัวเอง ต่อให้เหตุการณ์นั้นมันทุลักทุเล สะดุดติดขัดไปหมด คุณก็พร้อมจะเดินหน้า จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในปัญหาของความติดขัดทางการเงิน แค่มีความหดหู่ มีความกลัวนะคะ กลัวว่าเงินจะไม่พอ กลัวว่าจะไม่มีรายได้เข้ามา แต่ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ใครที่เป็นนายหน้าเจรจาคุณจะได้กินค่าคอมมิชชั่น นะคะ มีเงินเข้ามาเยอะๆ ไพ่ Eight of Wands นะคะ การเงินจะไหลมาเทมาหลากหลายทางพอสมควรนะคะ มาจากในเรื่องของอาชีพ หรือว่าได้ข่าวดีจากต่างประเทศ หรืองานจากด้านการออนไลน์ พวกนี้ก็จะทำเงินให้กับคนราศีธนูได้ค่อนข้างอย่างดีนะคะ เพราะนั้นเป็นภาพรวมแห่งความสุขเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะส่วนมากนะ อาจจะใช้เงินไปกับในเรื่องของการดูแล รูปลักษณ์นะคะ ภาพลักษณ์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของความสวยความหล่อ หรือว่าหมดกับเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้ แต่ถ้าดูจากไพ่แล้วยังไม่ได้จุดของความ ติดขัดสับสนอะไร ขาดกระเป๋าอะไรนะคะ เป็นบางช่วงนิดนึง แต่คุณยังหมุนเงินทันแล้วเอาตัวรอดได้ บวกกับจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนใครที่เหมือนโดนฉ้อโกงอะไรอยู่ไหมนะคะ เออดูจากไพ่ขึ้นมา โดนฉ้อโกง ขออยากเหมือนเหมือนมีการฟ้องร้องนะคะ หรือว่ากำลังเรียกร้องความยุติธรรมต่อสู้กับความไม่ชัดเจน ต่อสู้กับคนที่ขี้โกงอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะสำเร็จแน่นอนนะคะ อะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่นะคะ คุณจะได้รับเงินคืน จะได้รับความยุติธรรมเข้ามานะคะ โชคเข้าข้างคนราศีธนูในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักบ้างสุดท้ายของ part นี้นะคะ ในแง่ความรู้สึกของชาวธนูลัคนาธนู ความรักหลายๆท่านไม่ได้ดั่งใจเลย หลายๆปีที่ผ่านมาหรือว่าแม้กระทั่งในช่วงจังหวะล่าสุดที่คุณเป็นอยู่ รู้สึกว่าคุณสับสน หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนทุ่มเท รักแบบไม่มีเงื่อนไข แต่คนที่คุณคบหรือว่าคนที่เข้าหา มักจะเข้ามาด้วยความไม่เปิดเผย หรือว่ามีอะไรแอบแฝงในเรื่องของผลประโยชน์ หรือเป็นสิ่งที่คุณค้างคาในใจมากๆ พยายามหาคำตอบอยู่ตลอดเลยว่าเขามาเพราะอะไร เขาชอบคุณไหม เขารักคุณไหม แต่เซนส์สัมผัสของคุณที่คุณรู้สึกได้ Eight of Cups นะคะ คุณไม่ได้รับพลังงานแห่งความรักเลย ทั้งที่คุณพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขา เป็นถ้วยแห่งความสุข เป็นถ้วยแห่งความห่วงใย ความหวังดีนะคะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมา แต่ถ้าถามว่าคุณได้รับจากเขาไหม ยังไม่ถึงจุดนั้นค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ นั่นหมายถึงการทำอะไรลับหลัง การทำอะไรไม่ชัดเจน ไม่เปิดเผยนะคะ ของคนราศีธนู คุณอาจจะเจอในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือแบบนี้ และเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบเลยนะคะ ก็เลยมีการตัดสินใจนะคะขอแยกย้าย ขอยุติ หรือขอเคลียร์ก็ได้ เพราะไพ่เป็นเด็กถือดาบ คุณจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับคนที่ขี้โกง หรือเข้ามาเอาเปรียบคุณ หรือมาฉาบฉวยผลประโยชน์กับคุณนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณอยู่กับความรักด้วยความเมตตา ด้วยความเข้าใจ หรือว่ามีการส่งเสริมให้การช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณอาจจะกลัวในการที่จะปฏิเสธความรักในครั้งนี้ กลัวที่จะไม่กล้าออกมา แต่ความกลัวมันทำให้คุณนะคะกลายเป็นคนที่วิตกกังวลง่าย เคว้ง หดหู่นะคะ เหงา มีหลากหลายอารมณ์ขึ้นมาพอสมควร ไพ่เดอะมูนขึ้นมาชัดเจนมากๆนะคะ หรือว่าคุณกลัวว่าคุณจะไม่มีใคร คุณว่าหรือจะไม่เหลือใคร แต่เมื่อเปรียบเทียบแล้ว ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันไม่เปิดเผยแบบนี้ก็มัน มันก็ไม่ใช่เป็นผลดีของคนราศีธนูลัคนา ลัคนาธนูสักเท่าไหร่ นะคะ มันเป็นสิ่งที่มันคลุมเครือนะ ไม่ค่อยตอบโจทย์ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นการ move on ดีกว่า ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ขอเดินหน้า ขอทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนที่หัวใจที่แข็งแรงมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ คุณจะเป็นคนที่เก็บทุกทุกความรู้สึกปิดกั้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำตัวเหมือนคนที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่อยากให้ตัวเองอยู่ในโหมดของความเศร้านะคะ ไพ่ แปดไม้เท้าขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดพอสมควรนะคะ สิ่งที่คุณต้องการเป็นยังไงในเรื่องของความรักความเอาใจใส่ ความรักที่คุณสัมผัสได้คุณอินได้จริงๆว่าเขาคนนั้นจะรักคุณจริงๆ คุณถึงจะตอบรับทุกๆความสัมพันธ์นะคะ คุณให้อภัยเขาแต่คุณไม่สามารถที่จะกลับไปคืนดีเป็นแฟนเป็นคู่รักได้เพราะไพ่ หกเหรียญคือการให้อภัยการปลดปล่อยการปลดล็อกตัวเองซะด้วยซ้ำหรือว่าตัวเขาคนนั้นนะคะ คู่รักคุณอาจจะให้อภัยอยากเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเป็นในแบบของคู่รัก เพราะมันยังคลุมเครือพอสมควรเลยนะคะ เอ่อแล้วทีนี้ถามว่ามันจะจบไหมตัวคุณจบค่ะ แต่คนคนนั้นอาจจะยังจบยากเหนียวนิดนึงเขาก็ยัง ไม่ไปไหนเหมือนพยายามจะจะขอโอกาสทำความเข้าใจทีนี้ขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ ไพ่สามถ้วย Page of Wands นะคะ Five of Cups แล้วก็ Nine of Swords มันเป็นความรักที่ เครียดใช้ความคิดเยอะปวดหัวนะคะ คุณทุกข์ใจเพราะความรักมาตลอดเวลาเลย สุดท้ายแล้วมันจะเป็นการตัดสินใจเริ่มสิ่งใหม่ๆ แม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างในชีวิตของคุณ เอาความทุกข์ เอาความกังวล เอาสิ่งที่คุณคิดมากอยู่ตลอดเวลา หรือว่าความรักที่เป็นเหมือนเปรียบเสมือนดาบมาทิ่มแทงหัวใจของคุณ คุณจะเคลียร์สิ่งนั้นออกไปนะคะ จัดการมันแล้วจะมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมานะคะห้าถ้วยหมายถึงคนอกหัก หมายถึงคนที่บอบช้ำชอกช้ำสุดๆ แต่ก็พยายามที่จะให้ตัวเองเข้มแข็งเป็นดั่ง The Emperor คนนี้มีความนิ่ง มีความหนักแน่น มีเหตุและผลนะคะ แล้วต่อจากนี้คุณจะใช้ชีวิตแบบมีเหตุผลมากๆ มากที่สุด คุณจะไม่ได้ลุ่มหลงกับคำพูดของใครนะคะ และจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับคนที่เข้ามาฉาบฉวยผลประโยชน์หรือว่าไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรักของคนที่มีคู่และมีปัญหานะคะ ส่วนความรักของคนที่โสดนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ยิ้มรับได้เลยนะคะ เอ่อ คุณเป็นคนที่เก่งมากที่กล้าตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะออกมาจากความคลุมเครือไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนหรือว่า ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น คุณรู้สึกไม่ดีเลยเวลาที่คุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้ว เขาไม่เปิดเผยคุณกับสิ่งแวดล้อมของเขานะคะ ทั้งที่คุณพยายามจะเปิดทุกสิ่งอย่างนะคะ ทีนี้ของคนโสด ที่เห็นชัดเจนขึ้นมา มีเกณฑ์จะมีคนใหม่ๆเข้ามา พลังงานของคนใหม่เข้ามาชัดเจนมากๆ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้ เป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจที่สุด เป็นความรักที่คุณรู้สึกแล้วว่าเขาเข้ามาเพื่อเติมเต็ม หรือว่าเอาข่าวดีอะไรต่างๆเข้ามาโดยไม่มีเงื่อนไข ถูกเปรียบเทียบให้นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นรักแบบไร้เงื่อนไขมากๆนะคะ แต่อันนี้สองดาบมันมีเงื่อนไขมันมีความซับซ้อน คุณจะสัมผัสได้นะคะ เมื่อทั้งความรักครั้งเก่าและเป็นคนใหม่เข้ามานะคะ คุณจะสามารถเปรียบเทียบพลังงานได้เลยว่าคนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ เพราะนั้นคนใหม่เข้ามาค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะคะ มาในแนวของ เอ่อความเป็นเพื่อน ให้ความอบอุ่น แท้จริงแล้วเขาก็ชอบคุณแหละค่ะ พยายามที่จะหยิบยื่นความรักให้เข้าหาด้วยกัน เอาอกเอาใจนะคะ ทำในสิ่งที่คุณชอบ หรือว่าในเรื่องของการทำบุญทำทานอะไรต่างๆ อาจจะได้มีกิจกรรมร่วมกันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สามถ้วยนะคะ คุณอาจจะชอกช้ำกับความรักที่ หลอกลวง โกหกไม่จริงใจนะคะ สุดท้ายแล้วจักรวาลจะส่งคนดีคนที่น่ารักอบอุ่นมาดูแลคุณบ้างนะคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นมาเป็นบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง แฮปปี้แล้วก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว อ่า เหมือนอาการที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้ว คนใหม่ที่เข้ามานะคะ ละมุนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศทางเลือกต่างๆนะคะ คุณที่คุณคบหาอยู่ คุณได้เห็นเขาแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ อ่าโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะคะใช้ความรู้สึกสัมผัสต่อกันนะคะ ขอดูเพิ่มเติมให้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไพ่ Two of Pentacles นะคะคุณมีความกังวลนะคะกังวลกับชีวิตมากๆคิดอะไรซับซ้อนไพ่ The High Priestess สับสนนะคะ อืมเคยเจอแต่ความรักที่มันไม่สู้ดีความรักที่ไม่ให้คุณกับคุณเลยนะคะจะมีคนเข้ามาค่ะมาตามโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะถึงเวลาก็ได้มาเจอ คุณคนนี้เป็นคนที่ขยันมากๆทุ่มเทรักรักจริงมากๆนะคะเข้ามาเราเล่นใหญ่พอสมควรเลยการเล่นใหญ่ของเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกแปลกใจรู้สึกเซอร์ไพรส์หรือรู้สึกกลัวเขาก็ได้ว่าเอ๊ะความเล่นใหญ่ของเขามีอะไรที่แอบแฝงในใจไหมเอาความกลัวออกไปเปลี่ยน mindset ใหม่ของตัวเองให้ชัดเจนขึ้นนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมัวแต่กลัวเปรียบเสมือนคุณอ่าดึงดูดพลังงานพวกนั้นเข้ามาตลอดเวลามันยิ่งเป็นสิ่งที่ปิดกั้นทำให้คุณไม่สามารถที่จะได้พบเจอกับความรักที่มันเหมาะสมคู่ควรกับคุณจริงๆคนในฝันของคุณนะคะคนที่อยู่ในอุดมคติของคุณเขามีตัวตนจริงๆเมื่อถึงเวลาโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะนำทางให้ได้มาเจอกันมันเป็นเรื่องเหมือนเปรียบเสมือนพลังของแม่เหล็กนะคะเป็นจุดของการดึงดูดเข้ามานั้นขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดยิ้มรับค่ะสิ่งที่มันเคยผ่านมาแล้วมันอาจเป็นอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีฝังอยู่ในความทรงจำของคุณนะคะมันฝังเข้าไปได้คุณก็เคลียร์ได้ค่อยๆปรับค่อยๆปล่อยวางให้อภัยเข้าไปนะคะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่มันอบอุ่นนะคะคุณดูแลคนอื่นมาเยอะมากพอแล้วได้เวลาที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาดูแลคุณหัวใจของคุณบ้างแล้วก็จะเป็นความรักที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุดด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยในมีนาคมนี้จะพุ่งตัวมาอย่างไม่ทันตั้งตัวมีเกณฑ์เป็นต่างชาติก็ได้นะคะหรือเจอกันทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้แล้วก็มีการนัดเจอกันนะคะแต่ถ้าเป็นทางออนไลน์เนี่ยรบกวนตรวจเช็คให้ดีนะคะอย่าลุ่มหลงในคำป้อยอคำพูดหวานๆเพราะอาจจะกลายเป็นมิจฉาชีพก็ได้เพราะเป็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเพราะนั้นต้องมีสตินะคะต้องมีสติเยอะๆ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีคนแอบชอบแอบมองอยู่นะคะแอบซุ่มมองคุณอยู่รอจังหวะที่จะเข้ามามอบความรักมาทำคะแนนให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะเพราะนั้นขอแสดงความยินดีได้ด้วยนะคะเพราะว่า ต่อไปคุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเคว้งคว้างแล้วคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มทุกๆความรู้สึกทุกๆสิ่งที่คุณต้องการนะคะเข้ามาในบรรยากาศที่ทำให้คุณยิ้มได้และมีความสุขนะคะไปนานๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นดวงทั้งหมดของคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามอย่างต่อเนื่องเลยนะคะขออภัยในบางช่วงที่ขาดหายไปงานเยอะเหลือเกินค่ะช่วงนี้อยากจะมีสักสิบร่างนะคะจะได้แบ่งทำงานได้เยอะๆนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะในเรื่องของการทำนายดวงความรักหรือว่าอาจจะมีพยายามมีคอนเทนต์อื่นๆออกมาให้นะคะก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ